เชิญครับท่านผอ
ก็จะมีประเด็นนิดเดียวครับในส่วนของการตรวจมันก็ผ่านมาตั้งแต่ตุลาก็เกือบปีแล้วนะครับแล้วก็ก็เข้าใจว่าภูมิคุ้มกันก็น่าจะลดลงไปพอสมควรนะครับก่อนมาโรงเรียนในสัปดาห์นั้นก็ได้ครับแต่ถ้าไม่ได้ไปไหนไม่ได้เสี่ยง ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องต้องทุกสัปดาห์
การประชุมไปก่อนถ้ามีข้อผิดพลาดก็แจ้งให้ทางทีมเลขาดำเนินการแก้ไขได้ครับขอบคุณครับ ช้าง Music Connection Presents เชียงใหญ่เฟสนะครับในวันที่สิบเก้าครับแล้วก็ หกจุดหนึ่งจุดสองจุดสาม เป็น นัดหมายการประชุมครั้งต่อไปเป็นวันจันทร์ที่สิบเยอะนะครับส่วน เอ ที เค ก็จะเห็นว่าไม่ไม่ได้เป็นไปตาม เส้นที่ฉากทัศน์ที่ป่วยเข้าข่ายอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบสอง เก้าร้อยยี่สิบเก้า รายนะครับ ผู้ป่วยที่อาการหนัก ของผู้ป่วยสีเหลืองนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ สามสิบหกจุดหนึ่งห้า นะครับอาจจะมากกว่า
ภาระผู้ปกครองด้วยแล้วก็ลดความ ลำบากของเด็กด้วยครับ
จุดแปดเก้า ก็มากกว่าสัปดาห์ก่อนนะครับแต่อย่างไรก็ตามเราก็ยังคงมีเตียงแดงว่างอยู่ที่
เราได้รับการสนับสนุนจากอำเภอ ผู้นำชุมชน แล้วก็คณะกรรมการ
ที่จะฉีด เข็มที่สามเนี่ยค่อนข้างจะ เอ่อเป็นความลำบากอยู่นะครับ